ก็สวัสดีครับผมอยู่ในเกม เอ เอฟ นะครับ รอบนี้ผมก็จะมาเปิดแพ็คให้เพื่อนๆดูนะครับผมเป็นแพ็คงบ เจ็ดสิบ บาทละกันนะครับผมที่ อ่า ในช็อปให้ได้ซื้อนะผมเนี่ยครับผม เกมเกมไอเทมนะครับผมประมาณ เจ็ดสิบ บาทนะครับเนี่ยจะเป็นแพ็คนี้เลยนะ ผมก็จะซื้อมาเล่นด้วยแหละครับ ก็จะมาทดสอบว่ามันบวกเท่าไหร่นะจะซื้ออยู่สามแพ็คนะผมมีอยู่ สามหมื่น อ่า สามหมื่นแปดพัน นะครับผมก็จะซื้อแพ็คนี้เลยนะครับ กับ สองอันนี้นะครับผม ก็อยู่ เจ็ดพัน เจ็ดพัน ดี อี นะก็จะประมาณเจ็ดสิบ บาทแล้วกันนะครับผม มาผมก็จะซื้อเลยแล้วครับ อ่ะก็ซื้อไปที่เรียบร้อยนะครับผม ผมก็จะใช้เป็นตัว เอส อาร์ จี นะตัวนี้เป็นตัวแคนนะครับผมก็ถ้ามีแคนก็สามารถซื้อตัวนี้ได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ อ่ะผมก็จะมีแพ็คอยู่ อยู่เยอะนะแต่ว่าก็เป็น อันละวันละกันนะอ่ะผมก็จะเปิดเป็น แพ็คอันนี้ก่อนละกันนะครับผม หนึ่งวันนะผมก็จะมาให้เพื่อนๆดูว่ามันได้อะไรบ้างนะแล้วก็บวกเท่าไหร่นะครับ กางเกงนะผมเสื้อแล้วก็หมวกนะครับมีสามชิ้นเอง ต่อมาก็จะเปิดเป็นสิบสามปีแล้วกันครับมีอยู่สามแพ็คหนึ่งวันนะครับ ก็จะใช้เล่นด้วยเลยอ่ะ เนี่ยจะมีรองเท้านะครับผมกางเกงแล้วก็ถุงมือแล้วก็เสื้อนะครับแล้วก็หมวกนะครับผม นี่อันที่เราซื้อมาเมื่อกี้นี่ก็ เจ็ดพัน นะครับผม เจ็ดพัน ดี อี นะ ก็ตีไปเลยนะเจ็ดสิบ บาทแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่เติม หนึ่งร้อยบาทก็ได้นะครับผมแต่ว่าได้เจ็ดวันแต่สำหรับใครที่ งบเยอะก็จัดไปเลยครับผม หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็ประมาณสามสิบบาทนะครับอ่ะผมก็จะมาทดสอบเลยว่า มันบวกอะไรบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นกระเป๋าหลังใช่ไหม ก็เป็น หัวใช่ไหมครับผมก็กางเกงนะครับผมเสื้อ อ่ะต่อมาก็จะเป็นของแพ็ค ซองมีดนะครับผมแล้วก็กางเกงเสื้อ แล้วก็หมวกนะครับผม ก็จะ ต่อไปเลยกางเกงเสื้อแล้วก็หมวกนะครับโอ้มีมีน้อยจังวะ มาผมก็จะมาแต่งให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ อ่ะเซตแรกที่เราเปิดเป็นเซต R อันนี้ใช่ไหมครับผมก็จะมีประมาณนี้นะ <laughs> ถ้าเอานี้ไปเล่นก็คือยิงตายง่ายมากนะเพื่อนๆลองดูดิ ประมาณนี้เลยนะครับผม ตัดสินใจในการเล่นนะอันนี้ไปแต่งเล่นชิวๆขำๆได้นะ ไป ต่อมาก็เป็นเซตสิบสามปีนะครับผมก็จะมีหมวกนะ หมวกเสื้อ ถุงมือ เกงแล้วก็รองเท้านะครับ โอ้อันนี้ก็น่าสนนะในการที่ไปเล่นชิวๆก็แต่ง นิดๆหน่อยๆใส่เติมเข้าไปก็จะถึกนะครับผมก็จะเล่นสนุกนะ ประมาณนี้นะครับถ้า ถ้าใครจะเขียนแบบว่า เป็นแต่ละชิ้นนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้คือหมวกนะ เสื้อนะครับผม รองเท้า เกง ถุงมือนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนเซตต่อไปเลยก็จะเป็นเซตนี้นะครับผม อันนี้คือแว่นตานะใช่ไหม ประมาณนี้เลยนะครับ กางเกงนะครับผมก็บวกแค่นี้เอง ส่วนเสื้อ ก็จะประมาณนี้นะ body ตั้งสิบหกเนี่ยนะเนี่ยดีนะผมว่า อันนี้ก็กระเป๋าหลังนะ เป็นบวกเหรียญ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม มาแต่งเต็มเลยแล้วกันนะ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็เท่เหมือนกันนะ แต่ว่าไปเล่นก็ต้องเติม นิดๆหน่อยๆนะครับผม แต่ถ้าไปเล่นแบบขำๆชิวๆก็เล่นได้นะครับผม ก็จะบางนิดนึงนะ แต่ว่าต้องเล่นเป็นแบบห้องที่แบบว่า no หมดอย่างนี้ก็สามารถเล่นได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็เยอะเลยนะครับผม เซตนี้นะน่าเล่นผมว่าน่าจับมาเล่นนะครับผม อันนี้คือหมวกนะครับ ผมจะแต่งเต็มให้เพื่อนๆดูเลยนะ อ่ะทำไมมีมีหมวกสองอัน โอ้ไม่ใช่ โอ้เราเอาสับมั่วใช่ไหมอ๋อโทษทีครับโทษที อันนี้จะเป็น ของแพ็คของเขาเองนะ เนี่ยมีสามชิ้นเอง นี่ครับผม ผมดูชื่อผิด ก็จะประมาณนี้นะ โอ้เท่จังวะนี้ อันนี้โคตรเท่นะเพื่อนๆ ดูดิ ไม่มีรองเท้ามันมันเป็นรองเท้าในตัวเลย อ่ะก็จะเหลือแค่หมวกให้ดูนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ สปีดห้าเลย บวกห้านะ กางเกงล่ะเท่าไหร่ เกง หนึ่งเองอ่ะครับ ช่วงล่างก็เก้านะครับผม ส่วนส่วนเสื้อเนี่ยโคตรเท่เลยอ่ะ นี่ จะประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้ผมใส่รัดใช่ไหม อันนี้จะเป็นเซตนี้นะครับ นี่ อันนี้เท่จัดเลยอ่ะ อันนี้ก็น่าเล่นนะ เอาไปน่าเล่น บวกประมาณนี้นะครับ แต่ละชิ้นเลย ใส่ให้เพื่อนๆดูนะ จะถอดออกก่อน อันนี้จะเป็น บวกเหรียญนะครับผม แค่สองมีดนะ ส่วนกางเกงก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็หมวกก็จะประมาณนี้เลย ส่วนเสื้อก็ จะประมาณนี้นะครับผม ก็จะบวกอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนมากก็จะประมาณนี้นะ อ่ะ ผมก็จะ อันนี้คือผมจะใส่ เอาไปใส่เล่นเลยนะครับผม ก็คือแบบ ไปเล่นเลยแบบว่าแบบสร้างห้องเป็นโนหมดอย่างเงี้ยนะครับผม แต่ส่วนมากคือตอนนี้เล่นเล่นไปมันก็รู้สึกหัวร้อน เพราะว่าเจอคนที่แต่งตัวเต็มๆอ่ะมันก็ เล่นยากนะเพื่อนๆ อ่ะ ผมก็จะ ใส่เซตอยู่สองเซตนะไปเล่น ว่ามันเท่ดีอ่ะ อันนี้นะครับ นี่โคตรเท่เลยอ่ะ หรือว่าเป็นเซตนี้ก็ได้นะครับ นี่ หรือว่าจะเป็นเซตนี้ก็ได้นะ อันนี้ก็จะเป็นแบบหวานแหววนะนิดนึงนะเพื่อนๆนะ เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆในการที่ผมซื้อแพ็คมา เจ็ดสิบ บาทนะสำหรับใครที่มีงบอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทก็จะเหลืออยู่ที่ สามพัน นะครับ ก็จะอยู่ในนี้นะครับ เนี่ยจะอยู่ในนี้นะครับผมเกมไอเทมนะ นี่ที่ผมซื้อนะ ก็จะมีหลายหลายแพ็คนะที่ น่ามาลองนะแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมชอบสามแพ็คนี้ อ่ะ ผมก็จะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ